สมุนไพรไทยรางจืด กับสรรพคุณสมุนไพรพื้นบ้าน สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ สมุนไพรรางจืดใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน รางจืดเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการถอนพิษ เป็นยาจากสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติด้วยนะคะ สมุนไพรรางจืดมีสรรพคุณช่วยอะไรบ้าง แก้พิษจากสัตว์ที่เป็นพิษและพืชพิษ ช่วยในการลดเลิกเสพยาเสพติด ต้านพิษสุรา ล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย แก้อักเสบ ผดผื่นคันแมลงกัดต่อย มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง ดั้งนั้นรางจืดมีฤทธิ์เย็น จึงเรียกได้ว่า ราชาแห่งการถอนพิษ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า การใช้สมุนไพรใด ๆ ในการรักษาโรคหรือเพื่อดูแลสุขภาพ ควรปรึกษาและใช้ตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ เช่น แพทย์ เภสัชกร แพทย์แผนไทย เนื่องจากสมุนไพร ยาจากสมุนไพร จะมีข้อบ่งใช้คำแนะนำในการใช้ ข้อควรระวังของแต่ละชนิดแตกต่างกันนะคะ ข้อควรระวังในการใช้สมุนไพรพื้นบ้านรางจืด หนึ่ง ควรระวังในการใช้ในผู้ป่วยเบาหวาน เพราะอาจทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ สอง ไม่ควรใช้ร่วมกับยาชนิดอื่นเป็นระยะเวลานาน เนื่องจากอาจขับสารเคมี หรือตัวยาในร่างกายออกนะคะ สาม ควรระวังการใช้ในผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาอื่นอย่างต่อเนื่อง เพราะอาจเร่งการขับยาเหล่านั้นออกจากร่างกาย ทำให้ประสิทธิผลของยาลดลง หากรับประทานยาอื่นอยู่ ควรรับประทานยารางจืดหลังจากรับประทานยาอื่นแล้วอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ สี่ การใช้รางจืดในรูปแบบสมุนไพรอาจจะไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะคะ จึงควรศึกษาข้อมูลการใช้ที่ถูกวิธีเสมอ หากจำเป็นต้องใช้ในระยะเวลานาน หรือเป็นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวที่มีการใช้ประจำ หากสงสัยการใช้รางจืดติดต่อสอบถาม ปรึกษาการใช้สมุนไพรรางจืดตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ เช่น แพทย์ เภสัชกร แพทย์แผนไทย เท่านั้นนะคะ สมุนไพรพื้นบ้านรางจืด จะมีประโยชน์เมื่อใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ